ที่มีตาแล้วเจ็ดชั้นนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับ <laughs>
ตาแล้วอันนี้ห่างดีไง
จ้า
ข้าวหมอเฮ็ดได้ข้าวหมอเยอะ
เดี๋ยวนั่งตาเลียวของเนี่ย ตาเลียวเปียกแก้วเนี่ยแค่เหมือนนานากงจักกันไทย แต่ละคันนะครับ ทางเข้าสู่ที่ พุทธรูปโบราณนะครับวันนี้ เราจะไปดูกันนะครับพุทธรูปโบราณเมืองนี้เป็นแบบไหน เมื่อก่อนที่นี่เป็นหมู่บ้านนะครับ โหนากงนะครับ มีทุกอย่างครับที่นี่ครับเป็นหมู่บ้านคนอยู่เดี๋ยวนี้ ได้ล่างสับไปหมดไม่มีแล้ว อ้าวว้าวเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมวิวสวยมากครับวิวทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วเดี๋ยวเราไปดูคนที่กำลังหมายหญ้า ทุ่งนานะครับก้าวมาปองมาแอวกันได้ตัวเอง เดี๋ยวผมค่อยกลับมาดูนะตอนนี้เราไป ดูวัดก่อนนะครับ ว้าวสวยมากครับ นี่ครับสาวๆที่นี่ขับมอเตอร์ไซค์เก่งมากครับ <laughs> เราลุยป่าน้ำตกแล้วก็ถ้ำโอ้โหวันนี้ได้เที่ยวเยอะมากครับ คิดถึงเชียงตุงคิดถึง Seem Hug นะครับตอนนี้มาลุยที่ลัดฉานตะวันตกเมืองลางคือ ที่นี่ก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ น้ำกินน้ำดื่มต่างๆนะครับพอดี เมืองอยู่สูงกว่าน้ำนะครับ ว้าว เอาละครับเดินทางเข้าสู่วิหาร ว้าวท่านผู้ชมครับ อันนี้เรียกว่าวัดห่างครับ <laughs> ปาด สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่วัดโบราณแห่งเมืองนี้นะท่านผู้ชม ใครที่อยากร่วมทำบุญติดต่อเลยนะครับ โอ้ว้าว
ๆนั่นแหละ
นี่แหละครับวัดโบราณที่ผมตามหานานแสนนานนะครับก็ไม่มีใครดูแลนะครับ อ๋อ
มาหาให้กูพี่
ในที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับอันนี้เป็นวัดอย่างวะตั้งหลังมีทางนู้นเนาะ เป็นน้องวัดทางไง จองอ่ะ ฮะ
ปองปากเหี่ยวเก่าได้
จองเหรอจองเปา
อะไร
ที่ไหน
เปา เปา
กรุงเปา
น่าจะเป็นโดนนะมือมันเจ็บสีแต้มนั่นนะ เอาห่อวันนี่นะ
อ๋อว้าว
จองก็ห้ามจอง
อันนี้ก็
เดี๋ยวปั่นก็มีหนัง
สงครามแห่งเมืองนี้นะท่านผู้ชมก็วัดวาอารามไม่มีใครดูแลนะครับ ดูพระรูปเมืองนี้นะครับ ว่านนาเปานะครับ อืม ดูเสาวิหารวัดนะครับโอ้อันนี้คือมาสร้างใหม่ครับดู ใหญ่มากครับ นี่เป็นอุโบสถ เอาหอรัชฉานของเรานะครับผมก็เดินทางมาถึงที่นี่ก็สุดยอดไปเลยนะครับได้เห็นวิถีชีวิตที่หลากหลายและก็วัดโบราณ
ไม่มีสัญญาณ
มีสัญญาณโทรศัพท์ครับเนี่ย
ไม่มี
นี่เนาะโอ้สุด ยากมากครับท่านผู้ชมไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เขาหางั้นเนี่ย
มักสเปีย
ฮะ ฉานที่อยู่ที่ ทำมาหากินก้างขางนะครับแต่ ที่อยู่ไม่ค่อยปลอดภัย ที่นี่เป็นสงครามบ่อยเลยชาวบ้านต้องย้ายไปอยู่ใกล้ๆเมืองครับ น่าเสียดาย ที่พาท่านผู้ชมมาดู วัดเก่าๆที่ไม่มีใครดูแลนะครับ อาจจะเป็นวัวสดนะครับโอ้โหไม่มีแล้วครับพระพุทธรูปย้ายหมด น่าสนใจนะครับครับ ท่านที่มาเมืองนี้ก็ต้องมาแอว เวชมวัดโบราณที่อยู่ในป่าลึกนะครับ นี่ครับพรีเซนเตอร์ของเรา <laughs> เจ็บเท้าแล้ว อันนี้เป็นยังไงเป็นสิมา อย่างนั้นเนี่ย โซ่ยัง อันนี้เป็นยังเป็นเป็นสิมหน้าหรือว่า
นั่นมันจะเป็นสีมันน่าจะเป็นเกี้ยว
อ๋ออันนี้มันจะเจาะอันนี้
นั่นปีละปีละไว้ละละลายอย่างที่ว่าในกับเจ้าของเงิน
ที่พระ อ๋อ นี่คือ ที่พักของพระอาจารย์นี่เป็นวิหารนะครับท่านผู้ชม อ๋อหาหมกปิดท้องเนี่ยนี่กำลังจะหาดอกไม้ครับ ดูเสาวิหาร อันนั้นหมักเปลี่ยนด้วย หมักสเปียนะ เก่าเต้เนี่ยนะ เสาในตุโร แต่เสาในซ้ำพิษเปียกผังลงใต้ดินนะนะ ของเขาซ้ำบ้างเลยเมื่อกี้เนาะ นี่ครับดูนะเมื่อก่อนเป็นวิหารที่อยู่พระอาจารย์หมดอะ ก็เป็นว้าวตกใจ คิดว่าผีออก <laughs> มีนก ดูนะครับดูเสาวิหารนี่ก็ท่านผู้ชมจะเข้าใจแล้วครับมีต้นไม้ออกตรงนี้ วัดนาเปานะครับที่นี่ครับก็เป็นวัดโบราณนะครับผมก็มาดูเฉยๆ น้องๆพามาดูตอนนี้เขาน้องๆกำลังตามมาหลอกไม้นะครับ
ใต้เปิ้ลมุซักกับมา แห่ไว้ปันฮาเดี๋ยวมาเอาฮา
โอเคตามไปเท่านั้นลุยเลย <laughs> การอะไรการพูดเนี่ย โอเคไปจัดไป เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูวิธี ปลูกข้าวแล้วไร่นานะครับ พุทธรูปแบบนี้ค่ายเคียงทางหมู่บ้านผมนะครับผมท่านผู้ชม โอเคเราลุยต่อดีกว่าเท่านั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ไปแล้วเย้ โอ้โหเส้นทางไปแต่ละที่แต่ละหมู่บ้านท่านผู้ชม ก็จะได้เห็นวิธีแต่งกายและก็ สุดเยี่ยมเยี่ยม ชม ไปไปไปก่อนนะอ่ะ เอาแอบค้างเห็นว่านั้น เดี๋ยวถอมันมา
นะ ต่อเพื่อมาไปแล้วนะ แต่กลับไปอะไรนะ
กาที่เราพูด
กลับตัว
เออเขาเขาติดกับตัวเป็นแน่ๆเขาไอ้สันติเก็บตังค์ เป็นปลูกมั้ย จะครับไปดูป้าป้าเขาทำอะไร แอบตั้งนี่แน่เลยว่าขี่ขึ้นนั่งลืมเนอะ ริมขึ้นแน่ริมขึ้นแน่ ถ่ายมือเขาให้สังเกตขึ้นยังไง อ้าวไปเลย
มีน้ำฮะนะมีน้ำมีน้
อ้าวมวยแน่โลดหู
ำ
มวยเอาแต่แน่แหละ
เอ อ
ขึ้นนั่นน่ะ
นอน
ขึ้นนั่นน่ะวิเนี่ย
对นะ
เปิ้นใครป้อตีเปิ้นเหตุการณ์นะนั่นตีตั้งเอามาเปิ้นเปิ้นเฮ็ดไปเยี่ยว
เหยียบน้ำ
อ๋อไปดูนะครับว่าลองงาแบบไหนท่านผู้ชม แต่เราเราไปเอาดอกไม้นะครับยังไม่ได้ดอกไม้อยู่ไหนไม่รู้ กุ๊บลืมไปที่วัดนู้ เอาไปดูป้าเขาไปเปิ่น
ส่งรู้มันเต็มเต็มแน่ ที่เอานะ
มาวะ เอาเอามาคนไม่พาเออ ไหนตัวป้าวังไม่รู้ว่าป้าเอาอะไรนะครับ เหยียบต้นงาไม่ได้นะหล่นลานะ ผักขังข้านี่ไว้เก็บผักอะไรไม่รู้นะ ว่านเรากล้ากินหรือเปล่าเราล้วนตุ้ยเนาะเฮ้ย เหมือนกินอยู่ไหมเนี่ย
กินอ่ะ
ผักงอเนี่ย
ต้นหมา
ผักตุ๊ดหมา
ต้นหมา
คือตุ๊ดหมาเอ้ยวานเขากินอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ ฮัลโหลแคมแกไหนช่วยอันนี้พันฮะ
อืมฮัดกินแน่ๆนี่นะครับผักตุ๊ดหมา
วันเลยอ่ะ
อืมมันเป็นกินพวกนั้นนะ
อืม
อืม แล้วอะไรนะว่าย้อนตุ้ยในถุงเนาะ
นั่นมาถาม
หอมมันชื่อว่า
นั่นปิดทำย้อนได้ที่ไม่เหนียวไงไม่ปิดทำ
เหมือนตุ๊ดหมาเตี้ยเนาะ ในน้ำหนาวอ่ะ
นะ
เอาหยาบนะฮะเก็บยากตามธรรมชาติในสวนแล้วย้อนตุ้ยในถุงด้วย
นี่
ป๊าดหมากนั่น
เอาไปทำนะ
หมากปิดท่านได้เป็นหมาหมากโชว์ไหมกะ
ชมกินได้เลยเหนียวๆไว้ไง นี่
อืม
นี่ป้าไข่กินบนกินขาวๆนั่นนี่ไง
เฮ็ดที่คิดตัวด้วย
ให้สีเห็กได้ครับ
หมัก
ถ้ามีกระไรไหมครับ
หมักเป็ดท่าน ผมยาไม้ปอกอะไรมันจะได้ห้องกินนู้นดังห้องงานเป็นกิน
ถ้ามีกระไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
ถ้ามีกระไร
อายุเชียงตุงเลย
เอาโลที่อยู่ยิงหยิงเลี้ยงตุงเดียยามหูจักแมวไหน
ตบมา หมักหมักเป็ดท่านเนาะ
ถ้าหูจักมา
อ่ามาปิดถ้ำ
เออนั่นน่ะมาไปทำ
กินได้หรอ
อ่าน้องก็กิน
โอ้ก็ฮัดกินนะว่าสุ่มกิน
กินน้ำหนาวกินน้ำไหนยาว
มันโซมามันผาดจิ้ม
ชมหวานเลย เหนียวเหนียวเหนียวเว้ย
อ่ะมีอยู่ หอมใจหมากเนี่ยตั้งหอมมีรู้
นี่ นี่กินได้ไหน กินได้ไหน
บ กินเด้อ
แม่
กิน กินได้อย่าหัดกินนะ
ฮัลโหลเขากินน้ำหนาเย้า กินน้ำต้มแม่เปิ้นจิ้มเปิ้นกินน้ำ
มันเป็นเป็นหมักท่านั่นแน่
เออ
เอาท่าเหมือนเด็กแบบนี้นะ
อืมอืมบนอืมโหบนปุ่นน่ะตาปุ่นน่ะ
อ๋อเอาอันหมวกให้เนาะ
อืมนั่นเนอะ
อืม
เออบ้านนั้นโพหนักโพหนัก
มีมั้งครับ เขาลิมาเอาเนี่ย
เห็นหมาไม่เอาในของเด็ก
มาเอาเนี่ย
หมากเนี่ย
เอาแน่นั่นเออ
เออหมากันแน่น่ะ
มาได้เพิ่มปั๊บของก่อนปื้ดเอา
ตั้งก้อนเอา
อืมหุ่นนะ
ปื้ดเอาก็ปื้ดเมื่อนั่นลุงนั่นมาปื้ดเท่านั้น
อืมหมักต้นอย่างก็พักต้นหมา
ก็ต้นหมา
พี่กินอุบกิน
เธอต้นหมา
โอ้กิน
ซอยอุบกิน
ใช่อุบเนาะใส่เนื้อมันใส่
โมกินก็บาน
ถ้าไอ้มีเนินแค่แค่
เดี๋ยวฉันบานหนาอยู่
น้ำหมูอย่าฉันได้เลย
อืมอร่อยนะหมักอย่างก็หมักทานหมักเปทาน
ปีทำ
ปีทำ
โอ้โอเค
ปีทำ
เราไปดูกันหมักเปทานยินดีค่ะเดี๋ยวก้ามกับจิ้มด้วยผักต้นหมา
ต้นหมาแล้วไปจ้างเลี้ยงกันน้องดิ
เอาเป็นเด้งแข็งเนาะ
เลี้ยงเออ
มันหวานนะเนาะ ผักตดหมาเนี่ยอร่อยมากไม่ให้ นักท่องเที่ยวกินนะครับผมไม่ได้กินแล้วครับ เนี่ยแบบนี้แหละบ้านเรากล้ากินไหมแบบเนี้ย อืม ไปดูแล้วก็ลองกินนะครับ ผัดอุบกินสุดยอดเลย โอเค นี่ครับหนุ่มๆเพิ่งไปเอาหน่อไม้มาเยอะมากครับเราเจอในป่าอาบน้ำแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปกินหมักเปียทานแต่ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับเราก็ไม่เคยลอง
เมื่อเมื่อมือละสวยละ
ถ้ากินนะหมูจะเกาะมั้ง
แต่ว่าแต่ว่าจิ้มร้อยๆละว่าย้ำมัน อะไรย้ำ
ฮะ
ย้ำหมา ยังนะ
มาแล้วมันบอกมือ
เดี๋ยว มันกินอะ มันกินหยาบนะก็
เออมีกว่าเหรอไม่ใช่กว่า
เมื่อ กำมาเอากับไปเดียนะตีเฮือเขากวดเอาปืนก็ได้นะจิ้มตัวหุยสองหุยก็ป้อนลำจ้า ตาเฮือไฟมีหมากอย่างก็หมากหมากปิดถ้ำหนึ่งก็
แต่ที่ยังผูกของเขาอีก ไปเกียนเนี่ย
ไว้เข้มแน่ดีหมุนเล่าเนอะ
โอ้
ลงมือจองเขาแหละ
มีเออ
หมุนเล่ามาเลี้ยวเฮือนกันนะพูน่ะ
ปาดหน่อยแล้วคุณอ่ะ
มันขี้เฮือกอ่ะ
ฮะ
จะไรความมือแทงก่อ
ทำมันก็ความเพิ่ม
เออมาทางไหนขึ้นนั่นน่ะ
เมื่อเมื่ออะไรกันนะ
ปาดเอาปุ๊บปาดมาไม่ขึ้นแตะ
โอเคไม่ไปแล้วครับนะครับอนุญาตปิดคลิปก่อนกำลังดูแลวัวนะครับที่นี่ครับเอาต้นข้าวโพดตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น
มาได้ชิมหานี่นะ
นี่ เดี๋ยวเราไปดูแป๊บหนึ่งตอนนั้น สิ่งที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ไปดูก่อน ว่านลุง ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ เลี้ยงวัว <laughs>
เขาว่าให้ปางอ่ะเจ้า
เรียกครับ
ได้เหยียบเขาเขียวโว้ยอ่ะ
อ๋อเขาขี่อ่อยวัวนะครับอ๋อต้นข้าวโพดให้วัวกิน
อืม
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
เลี้ยงโบเหี่ยวในเฮ็ดติใส่ ติใส่เข้าขึ้น
อ๋อ
จากเฮ็ดนาแบบอ่ะ
อ๋อ
อยู่หลายตึกกากับบ้านไม่มีนั่น ปัดกะปัดกลางไว้อ่ะ
อ๋อ เจ้าได้ป่าต้นงาก็จับนั่นเนาะ
อืมพวกปัดคนงาก็ทางใดเฮ็ดนา
อ๋อเฮ็ดตัวเด้อตะปาดตัวเด้อชัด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  อ่าไว้เนาะ <laughs> เหมือนห้องเสียเนี่ย
ต้มผักหมกในเขาเขตนะใครนะ
อ๋อ วัวมันเคยกินอ่ะเนาะ
อืมใครกิน การในกี่นะ
อ๋อ
ในอ่อยตั้งตัวตั้งตัวนะ
ผมนั้นเขากินไว้ไงเนาะ
อืมเพราะนั้นได้ให้กินเบานะในพอให้เนี่ยแต่ตัวหนุ่มคือละ
แบบนี้วัวกินทั้งหมดนะครับมีวัวหลายตัวเนี่ยสองตัวนี่ไงค่ะ
สองตัว
อ๋อ
โอ้
สำเร็จนะไม่นึก
อ่ะแต่เสือโลยมันเป็นการทางก่อเรื่องน้ำ
มันมีที่ปล่อยเนาะอ๋อแต่ใส่โลกันเนาะ อ่าเล่งน้ำเป็นเงินเออ
ในเขาการห้อมน้ำ
อ๋อค่ะ เนี่ยวัวสองตัว กำลังจะทำนาโอ้ต้นงาปลูกเรียบร้อยครับ เนื้อกากมาติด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 ตั้งไหน สังเกตข้ามรอดได้อยู่ นี่ต้นงา จัดไปเลย อ๋อเดี๋ยวไปย้ายมอเตอร์ไซค์ก่อน ไป ร่องเพลงรอบหนึ่งแล้ว ผมจะขึ้นไปอีกแล้วมาแล้วเมื่อเตอ สุดยอดนะครับ
เออไล่เนี่ยก็ไล่ช่องฮะ
แล้วก็มันมีมาทางอะไรกันนะ
เปิดตามไปสิเอาเหมือนล่าง
มีเปิดมาทางกันนะ
ถ้าลืมแปลเด้อ
เออเหมือนนั้นเนี่ย
ใครกินกันล้างมาเนี่ยผมก็
ล่างอ่ะตาเอาเอามา
นะ
กับมันยากเขาเดี๋ยวไอ้
เลยครับไม่ต้องไปนะ แล้วกันไหนก็
ถ้าไปที่เดี๋ยวให้หักกันไหนแหละ
搞什么？
น้ำเตงนี่
อะไรเดี๋ยวพี่เลยค่ะ
ของพวกเรา
เป็นไงหักกันเนี่ย
ที่จะมาล้างว่ะ
เป็นไง เป็นงากัน เป็นงากัน
ถ้าว่างนะไอ้หักยอมเต็มลีก
买买一งาเนี่ย ฮะ
ไอ้หักยอมเต็มลีก
อืมหมองกับตัว
เอาเลยใกล้จะออกแล้วครับส่วนมากไปสวนจำน่าจะไล่หน่อมาทุก
ยอมกว่า
คนละมึงแต่เฮาเลย
คนนะครับหน่อไม้มา
เออ
แต่เราเนี่ยไปดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชมอืม
สีซ้อมเฮาหนำหนา 你好，你先破个。
กำลังสตาร์ทรถแล้วบุ้ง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 
เฮ้ยเตรียมโตมาแล้วมูก็
เป็นนั่นเนี่ย
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูวิธีตักน้ำอย่างที่
มูหรอ
เออห้ามห้ามหูหรอ
นี่นะครับ
กำไอ้หักเหมือนถึงจะน่ะ
ให้เหมือนเหมือนเนี่ยหนึ่งแค่เข้าใจเหมือนใจ
ให้เหมือนเหมือนถ้าเป็นก้นเหรียญนั่นแหละ
ยอมกันแล้ววะ
<laughs> ถึงมาดไปเนาะ
ทำกับ
กูก็ออกคนหนึ่ง
หาเจ้าผันแล้วก็ป้อเว้ย ไอ้หัก
อย่าสอนเนี่ยน่ะ
อืมสอน
เหมือนมานั่น
เป็นเรื่องอะไรนะ
เหมือนกันอ่ะมันคือก็เลย
หู บ่หูก็ใหญ่มากหูให้ลูกสาวเนี่ยสามารถสิแลมให้สามารถสิแลมเนี่ยนะ
นี่เหรอหนู น่าเป็นไงฮะหนู
แน่นอนเนาะ
น่าเลยมาสองทาง
หน่อเปิ้น ไอ้ยังมาล่างแน่โอ้สุกว่า
อ๋อ ไปซุกค่ะ
เดี๋ยวตั้งเลยมาล่างมากันเนาะมันก็แน่กันแน่เออมันธรรมดาเลยคำว่าตุกก้อยเนี่ย
ปากเอาหล่มถามกู้น่ะหูหน้าจ้านน่ะ
ไปนั่งวินมา
เอาละครับใกล้เลยจะใกล้ออกแล้วตอนนี้กำลังสตาร์ทเรือ
กู้หว่า
แล้วก็ เสียงปืนเหมือนปืนไตไพ่เนาะโอ
เป็น้เสียงโก้งนั่นนั่น
อันเป็นเฮ็ดหน้าฮะน่ะ
อ๋อ
โก้งเดียนปั่นน้ำ
กำก็มาถ่ายกำ กับตัวเป็น ไตไพ่ว่าอะไรกันโอ้เนาะ
อืม
เป็นเฮ็ดบอกมันมองมี
ก็ก็คลายภาพก้นหมายเขาเขตนะมั้ง
โอ้เฮ้ยนั่นอย่าไปรู้ไงเฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
ได้ส่วนส่วนเอานั่นเดี๋ยวลง
เอออย่าพี่ได้อย่าพี่ได้เฮ้ยกระตุ้นมาด้วยได้
พี่ พี่ว่าอะไรภาพก้นหมายเขาเขเขาตีลงในโซนนั้นน่ะ
อ๋อ
ก้นปลายวันไหน
ย้อนกินว่ามาล่าในวันหลัง
ทำเป็นจำมาล้างหวานเขาน่ะ
<laughs>
มาล้างหวานฮะ
มาไกลเข้าเหมือนกันแล้วเนาะ
ว่าอย่าว่าลงน่ะ
หวานใหญ่
ตวนมีกะไหลมี
อาตั้งเขากว่ากุ้งเป้ามาไกลเนาะ
วางเขา
อ้าวหิคัดเขานั่นจ้องหนีกันนะ
มีฮะ
นั่นไหนจ้อง
เออมันประมามาปากขึ้น
จ้องนับผลแม่นั่นทำนั่นแหละ
สู้จ้องก่อนแหละ
หน้าโผล่เองไว้ฮะ อ๋อหน้าไว้ฮะเขาไปมาเสือกันนะ
เจอ
เบิ้งสู้กับลาดมืออินฮะนี่
เออหมาก็หมาก็ขี่จ้อมไก่ก็ขี่จ้อมหมด
ก็ไม่ได้เบอร์หายได้
โอ้ย
นี่ครับบรรยากาศอย่างดีนะครับ
นะ
สุดยอดการเดินทางจากเมืองเชียงตุงมาถึงที่นี่ใช้เวลาเป็นสองคืนสามวันนะครับผม
เขาไปอะไรเนาะ
ก็อยู่นี่ประมาณ ห้าโมงหกโมงแล้วนะครับ
มาเลยไหม
เออเออเมื่ออะไร
แต่งอ่ะมันก็หันห้าหันกันนะนั่งข่อยใจ
อันนี้ห้อมแห้งอ่ะ
ลาดไว้ป่ะเนาะลูก
อย่างอ่ะอาบน้ำนั่นอยู่ล่างเหนือนั่นตัว
โอ้ พออะไรสี่โมงอ่ะเหมือนในลาหนาวเนี่ย
อ๋อห้อมหันลูกหันได้ลูก
สี่โมงอ่ะมั้งกะ
สี่โมง
เออสี่นาทีอ่ะ เออ มันอยู่มิด
เออเป็นเมื่อการว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้า
มันมีปันอาวา
เฮ้ยเงียบไปมันอุ้ย <laughs> โอ้เป็นเนื้อลามเฮ้ย
นี่นะ
เฮ้ยตกคนใจมืดยากันได้ตกไปยิงมืดเรียมจ้ะกะ
มันก็อยู่บนกันสอง
เฮ้ยหมอมืดเหรอนั่น โอ้ลองดูนะฝีมือผู้สาวขับเรือ ฮ่า ว่าวุ่นถูกก็ตกคนใจวุ่นปัน อ้าววุ่น แดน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  อ้าววุ่นได้วุ่นได้วุ่นได้วุ่นเจ้า นี่ไงเออ เออ มาตั้งแต่เจอกันเนอะ
โอ้ก็มีนาเปิ้นเนอะ
เรียบร้อย แต่มีนาออกตั้งไงเขานั่นก็ เออรีวิธีมัดที่นะวะเรียบร้อยครับ เอาออกก่อนใครอยู่ด้านหน้าออกกันตั้ง
อีในเมียงพวกที่ไหวอ่ะนะ
โอ้ผู้บ่าวหาหน่อได้เยอะมากครับโอ้โห นี่ครับให้คนอื่นออกก่อน
มาไง เปิดเป็น ตึกเป็นดีอันไหนโอ้โห
นี่ครับท่านผู้ชมครับคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ไหมงะยัง
ตึกเป็นดีติดตกมา
<laughs> โอ้ลอยลอยลอยกับสื่อตั้งอ่ะ โอ้มาล่างก็หายว่ะอ๋อ <laughs> ลืมเอามาล่างอ่ะเลยนะ อ๋อนี่ครับต้องให้ผู้บ่าวมัดอีกรอบหนึ่งครับผู้สาวมัดยังไม่ไม่เท่าไหร่นี่ไง ผมว่านะ เอาโอเคการเดินทางมาจบสิ้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ จะเฮ้อนี่เป็นของตั้งหลายอ่ะจ๊ะกะ เปิ้นขี่กับขี่มาติ๊กๆอ่ะอ๋อเป็นของตั้งหลายเปิ้นเปลี่ยนปูดกันไปอ่ะ <laughs> ยินดีค่ะ โอเคจบสิ้นพอดีนะครับก็ขออนุญาตปิดคลิปสำหรับทริปนี้นะครับ <laughs> เมียนเตะ จัดไป ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจในช่วงเวลานี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากวิถีชีวิตแห่งเมืองนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสี่โมงพอดีเลยนะครับท่านผู้ชม เราเยือนมาถึงที่บ้านนากงนะครับเป็นบ้านน้องคนรังน้องน้องเคอนะครับ ชื่อนางเคอแฟนของ ยอเตี้ยมือจ้อแม่ สาวลางคือไม่ธรรมดานะครับน่ารักทุกคนนะครับที่นี่เป็นคือเป็นเขตปกครองพิเศษอีกที่หนึ่งนะครับ ปกครองในทหารไทยใหญ่ด้วยกัน ก็สามารถ ไปไหนมาไหนง่ายกว่านะครับ อ่าเราต้องไปเก็บกระเป๋าเก็บของแล้วก็ย้ายบ้านนะครับบอกว่าต้องย้ายไปอีกทีหนึ่งโอ้ถึงแล้วนะ อ๋อเราไปต่อเลยท่านั้น นี่เป็นบ้านน้องคนนี้นะครับ บ้านสาวงามตักของเหลือง โอเค ลุยต่อนะครับขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ